ทำไมเราจึงรู้สึกดีเมื่อเดินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ธรรมชาติให้มากกว่าความผ่อนคลาย มากกว่าอากาศที่บริสุทธิ์ และการออกกำลังกายให้มากกว่าความงาม มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้าน นี่เป็นเพราะร่างกายของเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ยิ่งเราตระหนักรู้ทางกายมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราทำสมาธิดูลมหายใจเข้าออก เราจะรู้สึกเสมือนมีสายลมพัดผ่าน และในขณะนั้น เราจะรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า เราจะพบว่าเมื่อเราทำเช่นนี้ ความกังวลแม้ในยามวิกฤตก็เริ่มจางหายไป โดยเฉพาะเวลาที่เรากังวลเกี่ยวกับสุขภาพและร่างกาย ในส่วนลึก เราสามารถยอมรับสถานการณ์และสภาพที่เป็นอยู่ พร้อมกับมองหาความสงบสุขภายในได้ ถ้าเราสามารถกลับมาอยู่กับร่างกายได้เช่นนี้ ความสงบสุขก็จะเกิดขึ้น เราจะรู้สึกพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจผ่านเข้ามา บางทีในส่วนลึกของเราอาจรู้ถึงผลที่จะได้รับจากการอยู่กับธรรมชาติ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงมุ่งหน้าเข้าป่าทุกครั้งที่มีโอกาส แต่เราตระหนักถึงความสำคัญของการรู้ตัวทั่วพร้อมในการค้นหาความสงบสุขที่กำลังมองหาอยู่หรือไม่ และตระหนักได้หรือไม่ว่ามันสามารถหยั่งลงลึกแค่ไหน